สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โตปลาทู Woodworking Shop กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเข้าครัวมาทำกับข้าวกันนะครับ เมนูวันนี้ก็คือ แกงจืดมะระใส่ผักกาดกระป๋อง นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ ก็มีมะระ ลูกใหญ่ๆนะครับ วิธีการเลือก มะระ บางคนไม่ชอบขมนะครับ อยากได้มะระที่ขมน้อยก็คือพยายามเลือกที่มัน มัน พูเขาใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ เนื้อเขาไม่ไม่ออกเหลืองนะครับ ถ้าเหลืองนี่แสดงว่ามะระแก่ ต่อไปก็คือผักกาดกระป๋องนะครับ ผมเลือกใช้ของตาตราอะไรนะนกพิราบขาวเนี่ยนะครับพีเจียนแบรนด์ และที่สำคัญ ขาดไม่ได้ก็คือ ซี่โครงหมู นะครับซี่โครงหมูอันนี้ผมแช่น้ำล้างไว้นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงตามที่เราชอบเลยก็จะเครื่องปรุงผมก็จะใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ คือผมก่อนบอกกันนะครับบ้านผมไม่ทานผงชูรสนะครับ กับก็เริ่มจากการหั่นมะระก่อนนะครับ หั่นตามยาว ครับถ้าเราดูไส้มะระเนี่ยยังยังเป็นสีขาวแบบเนี้ยแสดงว่ามะระยัง ยังสดอยู่นะครับ แต่ถ้าไส้มันเป็นสีแดง เมื่อไหร่แสดงว่ามะระแก่ละ นะครับ แล้วทีนี้ไส้ถ้ามันแดงเนี่ย มันจะส่งผลไปถึงผิวนอกก็จะเริ่มเหลือง อย่างอันเนี้ยก็ ก็ยังไม่ถือว่าแดงอะนะครับ ก็ยังขาวดีอยู่ แล้วจากนั้นเราก็จะ ขูดไส้เขาออก นะครับ ก็ใช้ช้อน นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปสี่ชิ้น ครับเมื่อเราขูดมะระ แบบนี้ ทั้งสี่ชิ้นเสร็จแล้วก็หั่นนะครับ หั่นชิ้นประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็หั่นให้มันเฉียง นะครับ เพื่อความสวยงาม คือพยายามหั่นให้ได้ชิ้นเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราตุ๋นเขาเนี่ย จะได้สุกพร้อมๆกัน ก็อย่างที่บอกว่าบ้านผมเนี่ยไม่ทานผงชูรส ไม่ทานรสดี เพราะฉะนั้น คุณภาพและรสชาติเนี่ยมันจะอยู่ที่วัสดุในการปรุงอาหารนะครับ ผมจะเน้นไปที่กระดูกหมูหรือซี่โครงหมู นะครับ หลังจากที่เรา แช่ มะระลงไปในน้ำแล้วก็อาจจะใส่เกลือ เล็กน้อย นะครับ แช่เข้าไว้สักสักครู่นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เอา ผักกาดกระป๋องมาหั่นเป็นชิ้น นะครับ ก็ ดึงออกมาเลยนะ ส่วนน้ำ ผักกาดดองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ ในน้ำซุป เล็กน้อยนะครับหรือจะใส่หมดก็ได้แล้วแต่ ความชอบนะครับ แต่ผักกาด กระป๋องเนี่ยผมแนะนำให้หั่นด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นจะกินลำบาก จะใช้หนึ่งกระป๋องหรือสองกระป๋อง แล้วแต่ ความชอบเลยนะครับของผมใช้หนึ่งกระป๋องเพราะว่ามันมีแค่หนึ่งกระป๋อง ผมจะใช้น้ำมันแค่ครึ่งกระป๋องนะครับครับหลังจากนั้นเราตั้งน้ำให้เดือด นะ ระหว่างที่ รอน้ำเดือด ปริมาณน้ำนี่ก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราจะใส่ไปถ้ามันน้อยคืออย่าใส่เยอะ นะครับใส่ กะให้มันพอพอพอดีพอดีก่อนนะครับถ้ามันไม่พอค่อยเติมน้ำไปหลังจากนั้นเราก็ เอากระดูกซี่โครงเนี่ยล้างน้ำเอาขึ้นมานะครับ แล้วก็รอน้ำเดือด หลังจาก น้ำเดือด คือให้เขาเดือดเลยนะเดือดเดือดพล่านเลย นะครับ ก็ เติมเกลือลงไป สักครึ่งช้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่กระดูกหมู ผมใส่กระดูกหมูเยอะมาก พอใส่ใส่กระดูกหมูลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอให้น้ำซุปเขาเดือดสักทีนึงก่อน นะครับ ตอนนี้เปิดแก๊สแรงสุดเลยได้นะครับ หลังจากนั้นก็เตรียม ซีอิ๊วขาว กับรอน้ำที่เราต้มกระดูกให้เดือดแล้วเราก็จะเติม ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ ผมใช้ของตาเด็กสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงนะครับ คือเครื่องปรุงเนี่ยเราเอาเท่าที่เรามีนะครับแต่ผมจะไม่ใส่พวกรสดีไม่ใส่ผงชูรสเลยนะครับ จะเน้นไปที่กระดูกซี่โครง เมื่อน้ำต้มกระดูกเดือดดีแล้วเราก็เติม ซีอิ๊วขาว นะครับค่อยๆเติมนะครับแล้วก็ชิม คือระวังอย่าให้เค็มนะครับ แต่ในขั้นตอนนี้ถ้าเค็มก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเราเรายังเติมน้ำลงไปได้ ก็ชิมน้ำซุปก่อน นะครับ กับพอน้ำต้มกระดูก เดือดดีแล้วเราก็หลีนะครับเราช้อนไขมันออกแล้วก็ตุ๋นกระดูกไว้สักครู่นะครับให้เขาเขานุ่มๆออกไปทางเกือบเปื่อยละนะครับเราค่อยเติมมะระลงไป นะครับถ้าเติมเราเติมมะระลงไปเลยเนี่ยกว่ากระดูกจะเปื่อยเนี่ย มะระก็จะเละ นะครับ ครับเมื่อน้ำซุปเดือดดีแล้วเราก็หลีแก๊ส นะครับหลีแก๊สเพื่อจะตุ๋นกระดูก ทิ้งไว้สักครู่ นะครับระหว่างนี้เราก็ ช้อนไขมันออก ครับระหว่างที่รอ กระดูก น้ำต้มกระดูกเขานุ่มแล้วเนี่ยเราล้างมะระที่เราแช่น้ำเกลือไว้ขึ้นมาได้เลยรอได้เลยนะครับ แต่เราตุ๋นทิ้งไว้สักสิบห้านาที นะครับ กับระหว่างที่เรา รอน้ำ ซุปต้มกระดูกเนี่ยเขา เขานุ่มเนี่ย นะครับผมเปลี่ยนหม้อนะครับเพราะว่าหม้อ หม้อครั้งแรกเนี่ยมันเล็กไปหน่อย นะครับเดี๋ยวเราต้องใส่มะระไปทีนี้ เราต้มเราเคี่ยวเข้ามาเอ่อเราตุ๋นเข้ามา ได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ แล้วเราก็จะเอามะระใส่ ได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้ นะ ครับหลังจากเราใส่มะระ แล้วนะครับเราก็ตามไปด้วย ผักกาดกระป๋องได้เลย ครับเทผักกาดกระป๋องใส่ไปได้เลย ครับในขั้นตอนนี้เนี่ย ถ้า เรา ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปคนเขานะครับ กดเขาไปให้จมน้ำเลย นะ เราเราเร่งแก๊ส เพื่อให้เขา เขาเดือดแล้วค่อยหรี่แก๊สอีกทีหนึ่งได้นะครับเพื่อความรวดเร็ว พอเขาเดือดได้ที่ แล้วเราก็หรี่นะครับอาจจะช้อนไขมันที่ยัง ยังมีอยู่ออกนะครับแล้วก็ตุ๋นไว้จนกว่า ทั้งมะระทั้ง กระดูกหมูเนี่ยจะนุ่มแล้วก็เปื่อยนะครับแต่มะระนี่ไม่ต้องให้ถึงกับเปื่อยนะครับการแช่มะระในน้ำเกลือเนี่ยจะทำให้ เนื้อมะระเนี่ยออกดูเขียวตลอดนะครับจะไม่เหลืองช้ำนะครับ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะตุ๋นเขาไว้นะครับ กับตอนนี้ น้ำมันจะเดือดแรงแล้วเราก็หรี่นะครับ หรี่เพื่อตุ๋นเขาไว้จนกว่ามันจะรับประทานได้ นะครับระหว่างนี้เราจะชิมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปรุงรสอีกทีหนึ่งนะครับ ในการชิมเนี่ย คือเราเราจะเน้นให้เขามีรสอ่อนๆก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากเคี่ยวแล้วเนี่ย รสชาติมันก็จะเข้มข้นขึ้น นะครับผมจะใส่พริกไทยป่นที่ผมใช้พริกไทยเม็ดมาบดเองอะนะครับ ใส่ลงไป ในน้ำซุปเลยสักสองช้อนก่อนนะครับ ผู้สูงอายุของของบ้านเราเนี่ยนะครับผมอยากจะเตือนว่าการรับประทานอาหารเนี่ยอย่าไปกินรสเค็มนะครับพยายามลด ลดความเค็มลง นะครับกินอาหารพยายามจะกินให้มันรสมันจืดๆนิดนึง นะครับเพราะว่าเสี่ยงกับโรคไต นะครับ คนไทยเราเนี่ย ตายด้วยตายด้วยสามโรคใหญ่ๆนะครับคือหนึ่ง โรคมะเร็งสองโรคไตและก็สามโรคหัวใจ ระมัดระวังในเรื่องของรสชาติอาหาร นะครับทุกโรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหัวใจหรือโรคไตเนี่ย สาเหตุมาจากการบริโภค ล้วนๆเลยนะครับคือการเลือกบริโภคคือคนไทยเนี่ยจะกินรสชาติค่อนข้างจะรสจัดนะครับ แต่พอมันใกล้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง นะครับ กับระหว่างที่เราตุ๋นเนี่ยเราจะปิดฝาเขาแล้วก็เปิดแง้มๆไว้นะครับเน้น หรี่แก๊ส ให้มากที่สุดเท่าที่จะ เปิดแก๊สเล็กๆเอาไว้นะครับแล้วก็ รอจนกว่าเขาจะสุก นะครับ ครับระหว่างที่เรารอ แกงจืดมะระเขาเปื่อยได้ที่เนี่ย ผมขอคุยเลยสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการ การรับประทานอาหารของคนไทยนะครับคือเราจะไป หนึ่งเราจะไปมุ่งเน้นที่รสชาติ จน รสชาติในการปรุงแต่งจนลืมรสชาติของวัสดุที่เอามาปรุงแต่ง นะครับ อาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็คือเราไปเน้นในเรื่องของอุปกรณ์ ในการปรุงรสชาติอย่างเช่นผงชูรสรสดีนะครับหรือพวกน้ำซุปสำเร็จอะไรพวกนี้ นะครับโดยที่เราไปประหยัด วัสดุที่จะมาปรุงอาหารเช่นเราไปลดปริมาณกระดูกหมูนะครับหรือเลือกผักที่ไม่สด มาทำอาหารนะครับมันก็เลยทำให้รสชาติเสียแล้วเราก็ไปปรุงแต่งด้วยด้วยด้วยสารเคมีอย่าง ผงชูรสอย่างรสดีอย่างอะไรพวกนี้มาแทนของผมนี่ผมจะไม่ใช้เครื่องปรุงแต่ง เลยนะครับ ก็จะมีแต่ซีอิ๊วขาวกับไอ้ซอสฝาเขียวจริงซอสฝาเขียวผมปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับเกลือผมก็ใส่นิดนึงนะครับ ครับแล้วก็ setup ในการถ่ายทำวันนี้ก็ใช้กล้อง Sony แซด วี อี สิบ ตัวเก่งของผมนะครับเลนส์เป็นเลนส์ของ Sony สิบหกมิล เอฟ สองจุดแปด เป็นเลนส์ fix นะครับไมค์ก็ใช้ ไมค์ของ ดี เจ ไอ ไมค์นะครับซึ่งเป็นไมค์คู่บุญของผม นะครับแล้วก็ขาตั้งกล้องตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเป็นของ Endor Endor รุ่น ที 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 ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเพิ่งใช้ภารกิจงานนี้เป็นงานแรกเลย นะครับและอย่างหนึ่งนะครับในการ ทำอาหารโดยเฉพาะแกงจืดเนี่ย คือ concept ของแกงจืดเนี่ยเราทำเพื่อลด ความจัดของอาหารชนิดอื่นเช่น เราอาจจะทำแกงเผ็ด อาจจะทำผัดกะเพราหรืออาจจะทำ ยำที่มันรสชาติเผ็ดๆแล้วเราก็จะทำแกงจืดเพื่อเพื่อเป็นเครื่องเคียง นะครับพูดง่ายๆว่าเราจะอาศัยน้ำซุปของแกงจืดในการล้างคอกับรสชาติที่จัดจ้านพวกนั้นนะครับเช่นรสเผ็ดรสเค็มรสเปรี้ยวอะไรพวกนี้ก็จะเอาแกงจืดเนี่ยมาล้างคอนะครับเพราะฉะนั้น concept ของแกงจืดมันควรจะจืดนะครับไม่ใช่เค็มนะครับผมไปกินร้านไหนเนี่ย ตักซุปมาให้ มาแถมมาให้ในการ กินอาหารเนี่ย ผมสังเกตดูมันเค็มทุกร้านนะครับ เค็มบางทีเค็มกว่ารสชาติอาหารหลักอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็งงว่ามันแกงจืดหรือแกงเค็มกันแน่นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่า กินเค็มมากระวังไตถามหานะครับ กับทีนี้ในการที่เราจะดูว่าเราตุ๋นเขาได้ที่หรือยังเนี่ย นะครับ ก็จะใช้วิธี ตักกระดูกขึ้นมาดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ดูว่าเขาเปื่อยยังถ้าเขาเปื่อยแล้วก็ กระดูกเปื่อยแล้วก็โอเค นะครับแบบนี้ มาลองชิมดูนะครับ จริงๆเนื้อซี่โครงเนี่ยเขาเริ่มได้ที่ละแต่เดี๋ยวตุ๋นไว้อีกสักสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะชิม รสชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แกงจืดควรเป็นแกงจืดไม่ใช่แกงเค็ม นะครับ ครับแล้วทีนี้เพื่อให้การรับประทานอาหาร มันสมบูรณ์แบบ นะครับผมจะแถมไข่เจียว ให้ดู นะครับ การเจียวไข่ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน ลงไปนะครับน้ำมันที่ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับของคิง นะแล้วเสร็จแล้วระหว่างที่รอ กระทะร้อน นะครับเราก็ ตีไข่ไปเรื่อยๆ ครับ ระหว่างที่รอกระทะร้อนเราก็ตีไข่ไปเรื่อยๆนะอันนี้ถ้วยมันเล็กไปนิดนึง ผมไข่เจียวผมใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย หยอดน้ำปลาไปสองสามหยด ตั้งให้กระทะร้อน นะครับ ให้กระทะร้อนได้ที่ แล้วก็เทไข่ลงไป นะครับ คือเทคนิคในการเจียวไข่ผมจะหมุนหมุนไข่ไปอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาเหลืองเท่าๆกัน นะครับ น้ำซุป ของแกงจืดมะระก็ได้ที่ละทุกอย่างได้ที่ นะครับ คือปกติเนี่ยผมลงครัวบ่อยนะแต่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิป นะ ครับ ก็เอาจานข้าวผมทานข้าวกล้องนะครับ ทานข้าวกล้องมาหลายสิบปีแล้ว ก็เอาโปะข้าวลงไปเลยนะครับแบบนี้ แล้ว ตักแกงจืด ใส่ถ้วย เมื่อเช้าผมไปซื้อซี่โครงนะครับปรากฏว่า อยากได้ซี่โครงหนึ่ง หนึ่งกิโล แล้ว ได้ไม่ถึง นะครับ ก็เลยใช้กระดูก ส่วนอื่น ผสมมาด้วย กับเราเราหยอดพริกไทยลงไปในน้ำซุปแล้วเราไม่จำเป็นต้องเหยาะ พริกไทยอีกก็ได้นะครับ เราจะปิดแก๊สเลยหรือเราจะตุ๋นต่อก็ได้นะครับ มื้อเช้าของผมก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารกัน ครับแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานนะครับแกงจืดมะระ นะครับแล้วก็ไข่เจียวโปะข้าว นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูมื้อเช้า ที่ผมโปรดผมชอบมาก เนื้อของมะระ นุ่มกำลังดีนะครับไม่เละและก็ไม่แข็ง ส่วนกระดูกนี่ก็ ก็เปื่อยได้ที่ละนะครับ ก็เปื่อยกันได้อีกก็ได้นะผมยังตั้งตุนไว้อยู่นะครับ มารับประทานอาหารกัน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและผมจะมีนานาคอนเทนต์มานำเสนอแบบนี้อีกสวัสดีครับ